อำนาจศรัทธาอนาคต Breaking the Cycle เกริ่นแบบนี้ก่อนครับ ผมไม่ได้มี attitude ในการไปดูแบบผมแม่งเชียร์ก้าวไกลผมแม่งส้มปีอย่างนั้นนะครับผมไม่ขนาดนั้นครับ ผมเลือกไหมอ่ะผมบอกได้แค่ล่าสุดเนี่ยไอตอนเป็นก้าวไกลเนี่ยผมเลือกแต่ตอนเป็นอนาคตใหม่จำไม่ได้เลย ไปนั่งนึกเรื่องในตอนดูหนังในโรงเลยครับว่า ตอนเขาเป็นอนาคตใหม่เนี่ยตอนเป็นคุณธนาธรเนี่ยที่เขาเป็นแคมเปญกันน่ะฟ้ารักพ่อกันนั่นน่ะกูเลือกเขาบอกว่าจำไม่ได้แล้วถ้าไม่ได้เลือกตอนเลือกใครวะหรือว่าโหวตโนไปหรือว่าทำอะไรลงไปนึกไม่ออกเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามนี่คือ attitude ในการไปดูฮะผมไม่ได้ฝั่งไหนแต่ผมสนใจเรื่องนี้ผมอยากรู้ว่า สารคดีที่ มันเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในบ้านเรา ที่มันเป็นเหตุการณ์ดังๆนะครับ หลายๆครั้งถูกหยิบมาทำเป็นสารคดีแล้วมันชวนให้สงสัยว่า ในขณะที่มันเกิดเหตุการณ์นั้นๆขึ้นน่ะเราตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยละเอียดยิบเลยครับเรารู้มันทุกขั้นทุกตอนน่ะแล้วพอถึงเวลาที่เขาจะเอามาทำเป็นสารคดีอ่ะมันจะเหลืออะไรให้ทำอีกเหรอตัวอย่างที่เห็นชัดๆก็คืออย่างตอนคุณไก่บุญประกอบทำนะครับเชื่อบ้ากล้ากล้าวอ่ะที่เป็นสารคดีเรื่องคุณตูนบอดี้สแลมวิ่งอ่ะ โอ้โหเราดูพี่ตูนบอดี้สแลมวิ่งจากใต้จรดไอ้ แม่สายเชียงรายเนี่ยเราดูกันทุกวันนะครับเราเห็นกันทุกช็อตเนี่ยเดี๋ยวก็ตัดมาเป็น MV เดี๋ยวก็มีภาพข่าวอัปเดตทุกวันตลอดเวลา แล้วพอเป็นสารคดีมันจะไม่มีอะไรแต่สุดท้ายเราก็ได้เห็นว่าโอ้คุณไก่แกเข้าใจทำเว้ยเพราะว่าตัวสารคดีไม่ได้เน้นเรื่อง fact ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ตัวสารคดี กลับมาพยายามเน้นเรื่อง emotional เรื่องอารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นระหว่างทางที่มันเชื่อมระหว่างเราคนดูกับคนที่กำลังวิ่งอยู่แล้วทำภารกิจของตัวเองอยู่ก็ได้คำตอบ หรือคุณไก่เหมือนกันทำไอ้นี่ทำเอหิปัสสิโกไม่จะไปมีเหลี่ยมอะไรให้เล่าอีกวะเรื่องธรรมกายเรารู้กันมาละเอียดยิบแล้วแต่ปรากฏว่าพอไปดูเอหิปัสสิโกเขาก็ไปเจอประเด็นครับอันนี้ไม่เหมือนกันเอหิปัสสิโกปรากฏว่าเจ้าตัวไปเจอประเด็นกับไปเจอ subject ที่น่าสนใจและหยิบมานำเสนอในสารคดี หรือสารคดีหรือหนังไอ้เด็กติดถ้ำไอ้พวก The Cave อะไรพวกนั้นน่ะที่เป็นเหตุการณ์13หมูป่าติดถ้ำขุนน้ำนางนอนที่เชียงรายนะครับ ทั้งหนังที่ทำจากเหตุการณ์นี้ซีรีส์ที่ทำจากเหตุการณ์นี้หรือสารคดีที่เล่าเรื่องราวของเหตุการณ์นี้ เรานึกไม่ออกเลยครับว่ามันจะเอาอะไรมาเล่าเหรอเพราะว่ามัน โหแม่งตอนไอ้13คนนั้นติดถ้ำเราไม่ได้ไปไหนงานการไม่ได้ทำเลยนะครับนั่งดูอยู่อย่างนั้นน่ะแต่สุดท้ายแต่ละอันก็มีที่มีทางของตัวเองนะครับเช่นเดียวกันกับ Breaking the Cycle ครับไอเหตุการณ์การเกิดขึ้นของพรรคอนาคตใหม่ความพยายามในการต่อสู้ในระยะเวลาจำกัดเพื่อลงเลือกตั้งครั้งแรกของพวกเขา ชัยชนะในครั้งแรกที่ได้มาถึง80กว่าที่นั่งจนสุดท้ายแม่งอยู่ๆถูกยุบพรรคเนี่ยแล้วก็เกิดใหม่กลายเป็นพรรคก้าวไกลเนี่ย โอ้โหมันอยู่ในสายตาของคนที่ติดตามข่าวการเมืองตลอดเวลานะครับนั่นคือมุมแรกที่เราสงสัยว่าอำนาจศรัทธาอนาคตจะไปยังไงมุมที่2ก็คือหนังมันการเมืองจ๋าเลยนะแล้วมันเป็นการเมืองแบบฝั่งนู้นเลยก็คือมันก็เล่าเรื่องของตัวเองอะ ถึงแม้ว่าตัวคนทำสารคดีเขาจะเป็นคนทำสารคดีนะครับ คือปกติเวลาเราดูหนังที่ เป็นสารคดีแบบเนี้ยแบบตามติดอะ หลายครั้งมันจะไม่ใช่คนที่อยู่ในองค์กรทำถูกไหมฮะมันก็จะเป็นคนที่เป็นนักทำสารคดีที่ไป เล่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็มักจะได้เห็นเหลี่ยมมุมของนักทำสารคดีที่เขาจะหยิบเอาประเด็นต่างๆที่เขาพบเจอระหว่างทางนะครับมาบอกเล่าให้กับเราฟังแต่ถึงกระนั้นก็ตามเนี่ยเราก็ยังรู้สึกแบบ แล้วหนังเรื่องนี้มันจะทำมา เสิร์ฟใครเป็นหลักวะหรือว่าตรงไปตรงมาก็คือเสิร์ฟกลุ่มแฟนคลับเขาอย่างนี้เหรอ แล้วแฟนคลับเขาจะดูทำไมวะเขาก็ดูเหตุการณ์เหล่านี้มาละเอียดยิบแล้วนะหรือเขาทำมาเพื่อแบบเหมือนที่หลายคนกล่าวหานะครับว่า เขาทำมาเพื่อแบบพรอพากันด้าเปล่าทำมาเพื่อแบบก็หาเสียงเนี่ยมันลงจังหวะดีพอดีเลยก้าวไกลกำลังจะถูกยุบเนี่ยในเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยเขาจะอ่านเขาจะมีเรื่องการยุบพรรคก้าวไกลกันเนี่ยเขาก็สอดรับเข้ามาในจังหวะนี้เผื่อว่าเดี๋ยวมันจะได้มีการ อยู่ในแผนเพื่อจะทำการแบบทำการประชาสัมพันธ์เรื่องพรรคการเมืองของเขาต่อไปมันอยู่ในกระบวนการนั้นหรือเปล่า ก่อนไปดูเนี่ยเกิดคำถามขึ้นเต็มไปหมดครับแต่ช่างมันไม่เป็นไร ตัวส่วนตัวผมรู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ยนักทำสารคดียังไม่ต้องไปถึงต่างประเทศเลยนะคนไทยเขาเก่งๆเยอะครับไม่ได้เอาแค่สารคดีที่อยู่ในโรงภาพยนตร์ที่มีโอกาสฉายหรือว่ามันอยู่ในพวก Netflix แล้วเป็นภาพยนตร์สารคดีแบบนั้นเลยนะฮะไม่ต้องแค่นั้นไม่ได้จำกัดแค่นั้นแต่ว่า ลำพังพวกสารคดีต่างๆที่อยู่ในออนไลน์นะครับเราดูคุณกรุณาทำเราดูสารคดีซีทรูของไทยรัฐทีวีที่ทำเรื่องยาเสพติดมั่งทำเรื่องทัวร์จีนมั่งเขาก็ทำกันเก่งครับมันเต็มไปด้วยแบบข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็มีลีลาในการนำเสนอที่น่าติดตามนะครับดังนั้น ส่วนตัวผมหวังว่าอำนาจศรัทธาอนาคตจะมีทีท่าเป็นแบบหนังสารคดียุคใหม่ครับก็คือ โอเคแหละเรื่องมันจะซ้ำซากยังไงก็ตามเรื่องมันจะเป็นเรื่องเก่าที่เรารู้แล้วยังไงก็ตามเนี่ยมันก็น่าจะมีมุมมองใหม่ๆให้เราได้รู้บ้างมั้งหรือในขณะเดียวกันมันก็น่าจะมีอะไรที่เขาตามไปได้ลึกกว่านั้นมั้ง ตามไปแบบ คือเขาไปอยู่กับคุณธนาธรเนาะ เขาก็น่าจะได้เห็นเราควรจะได้เห็นอะไรจากกล้องที่ไปถ่ายทำสารคดี มากกว่า สิ่งที่เขาเอามือถือถ่ายกันเองอะตอนที่เขาประชาสัมพันธ์พรรคอนาคตใหม่ถูกไหมฮะเพราะระหว่างที่พรรคอนาคตใหม่กำลัง ก่อร่างสร้างตัวเนี่ยถอยหลังไปในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราจะจำได้ว่าทั้งคุณธนาธรทั้งคุณช่อเนี่ยก็จะถ่ายมือถือแล้วก็มีการอัปโหลดคลิปอะไรกันตลอดเวลาเราก็หวังว่า ไอ้กล้องสารคดีเนี่ยมันน่าจะลงไปอยู่ในมิติแบบที่เราไม่ได้เห็นบ้างได้เก็บอะไรเหล่านั้นมาบ้าง คำตอบคืออะไร ผมตอบได้ชัดเจนครับแล้วก็อยากจะบอกสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะจะดูไม่ดูดีมันจะมีหลายๆคำถามที่เราควรจะบอกให้มันชัดเจนเลยก่อนไปดูครับว่า 1 ใครคือ คนที่ควรจะไปดูหนังเรื่องอำนาจศรัทธาอนาคต ส่วนตัวผมอ่ะผมดูมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าหนังไม่ได้สนุกมากเท่าไหร่นะครับตัวหนังไม่ได้สนุกแบบโอ้โหนี่คือสารคดีที่บันเทิงมาก ภาพรวมของอำนาจศรัทธาอนาคตเป็นแค่การ เหมือนกับ revise เหตุการณ์ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่จนพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบอ่ะ เรามาดูกันอีกรอบแล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เขาก็ตามลำดับเวลาเลยครับตั้งแต่ประชุมครั้งแรกกับวายไปละ1 2 3 4ซึ่งสำหรับผมอะส่วนตัวผมว่ามันเรียบไปหน่อยมันไม่ได้มีมันกลับกลายเป็นว่ามันไม่ได้มีอะไรใหม่เลยครับมันก็คืออันนั้นเลยอันที่เราเคยดูข่าวอะ เพียงแค่เขาเอามา คือถ้าใครจำไม่ได้ว่าเหตุการณ์นั้นวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย จะไปกลับไปดูอีกสักรอบก็ดีเหมือนกันก็จะได้รู้เรื่องนะฮะจะได้กลับมาคุยเหตุการณ์โดนยุบพรรคคุณศรีสุวรรณไปยื่นแบบไหนด้วยประเด็นอะไรวันที่คุณธนาธรโดน หยุดหน้าที่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแบบเนี้ยถ้าใครอยากจะไปทวนอีกสักรอบนึงเนี่ยเพื่อไปสอบวิชาสังคมเนี่ย <laughs> หรือจะเอาไปคุยกับใครในโต๊ะกาแฟเนี่ยไปดูเรื่องนี้ก็ดีครับมันจะได้มันได้บางเหตุการณ์นะถึงแม้ว่าเราเคยดูแล้วก็เราจำมาได้ละเอียดเนาะเราจำแบบเราตามมาโดยตลอดเนี่ยมันก็ตกๆหล่นๆครับคราวนี้มันก็ค่อนข้างจะมีรวบรวมมาค่อนข้างจะครบแต่ในความครบนั้นเนี่ยหนึ่งอย่างที่คาดหวังไว้ว่ามันจะลงไปในมิติที่ มันอยู่กับกล้องสารคดีมันน่าจะได้เจออะไรที่มันลึกแล้วก็ใกล้ชิดกับ subject มากกว่าปกติของเราถูกไหมครับ ปรากฏว่าสิ่งที่ สองคนที่เขาทำสารคดีเรื่องนี้ เข้าไปถ่าย เขาก็ไม่ได้เข้าไป Exclusive ได้ขนาดนั้นครับ ได้ไหมมันก็พอได้เข้าไปในบ้านคุณธนาธรนิดหน่อยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า สุดท้ายมันก็ไม่ได้ไปชิดกับ มันไม่ได้ Exclusive shot หรือว่าไม่ได้สิ่งที่แบบเป็นของใหม่ๆนะครับ มันอาจจะมีอยู่สักอันหนึ่งมั้งทั้งเรื่องนะมีอยู่อันเดียวที่ผมรู้สึกว่าแม่งถ้ามีอันแบบนี้เยอะๆเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย มีฉากเดียวเลยครับ เป็นฉากตอนที่ทางพรรคอนาคตใหม่กำลังมีปัญหาเรื่อง รวมกับพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะตอนแรกเนี่ยพรรคเพื่อไทยเขาจะจัดตั้งรัฐบาลแล้วเขาจะให้คุณสุดารัตน์เป็นนายก แล้วมันมีปัญหาคือไอ้ภูมิใจไทยกับไอ้ ประชาธิปัตย์ไม่รู้จะเอายังไงกันแน่ มันมีอย่างละ50เสียงถูกไหมครับและไอ้พรรคคุณประยุทธ์ก็มีอยู่100กว่าเสียงอ่ะแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้คือถ้าจะไปเอาแต่สวมารวม ตัวเลขพอไหมพอแต่หน้าไม่ด้านพอที่จะทำแบบนั้นอะไรแบบนี้นะฮะมันคือจังหวะนั้น คือเราก็รู้ข้อเท็จจริงตามข่าวแค่นั้นแต่ว่าในหนังเนี่ย เราได้ไปอยู่ในรถตู้คันที่คุณธนาธรเขาคุยกับคุณช่อเรื่องนี้ครับ ผมไม่แน่ใจเลยอะ ว่าเขาอนุญาตให้ถ่ายหรือเปล่าอะเพราะว่ามุมกล้องที่ถ่ายช็อตนั้นน่ะมันเป็นมุมกล้องที่ ไอ้คนถ่ายอะอยู่ที่เบาะหน้าครับแล้วก็เอากล้องอะจับไปที่คนขับรถ แล้วเราก็ได้ยินเสียงคุณธนาธรเป็น off scene อะเป็นเสียงแบบเสียงคุยกับคุณช่อมาไกลๆอะว่า เราไม่รู้เลยจริงๆว่าสองพรรคนั้นเขาจะตัดสินใจยังไง ถ้าเขาตัดสินใจ ส่งคนให้อีกพรรคนะพรรคที่กำลังจะเป็นนายกนะแล้วเขาได้เป็นนายกอีกครั้งนะประเทศไทยชิบหายแน่ๆแบบนี้มันมีแบบนั้นออกมาเนี่ย โอ้ผมว่าโอ้โหอันนี้สนุกเว้ยอันนี้สนุกดีแต่มันก็ไม่ได้มีมากฮะมันก็มีแค่นั้น ผมถึงบอกว่า กลับไปที่คำถามเดิมใครควรจะดู ถ้าคุณเป็นแบบผมอะอยากจะไป แบบอยากจะไปแบบว่าไป revise เหตุการณ์อีกหน่อยเนี่ยก็น่าสนใจดีก็สนุกดี ไปดูก็ได้แล้วจะได้แบบว่าเหมือนทำการบ้านอีกรอบหนึ่งกับเหตุการณ์การบ้านการเมืองที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่นะมีตั้งแต่ปฏิวัติอะไรอย่างนี้เลยครับเราก็จะได้จำได้แล้วคุณจะจำได้เลยครับว่าปฏิวัติกันมากี่ครั้งแล้วปีไหนบ้างนายกคนไหนเนี่ยเพราะว่าในหนังเนี่ยคุณปิยบุตรพูดตลอดเวลาครับ <laughs> ในทางกลับกัน เอาอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปดูแน่ๆนะฮะอันนี้ไม่ต้องแนะนำกันก็คือแฟนคลับพรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกลเขาไปดูอยู่แล้วล่ะเขาไปดูไปซาบซึ้งกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นไปปลุกลุกให้มันลุกคุโชนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าผมเอาว่าอันเนี้ยเดี๋ยวปักหมุดไว้ก่อนนะไอ้เรื่องไปดูแล้วให้มันคุโชนขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาพูดใหม่นะ แต่มีกลุ่มที่ไม่ควรไปดูครับ คือถ้าคุณเป็นแฟนคลับคุณประยุทธ์อย่างเงี้ยคุณเป็นแฟนคลับพรรคพลังประชารัฐอย่างเงี้ยคุณเป็นแฟนคลับรัฐบาลที่แล้วอ่ะ คุณไม่ควรไปดูฮะพูดง่ายๆคือถ้าคุณเป็นฝั่งตรงข้ามของพรรคก้าวไกลอ่ะ ดูไม่ไหวแล้วฮะไปดูเดี๋ยวหัวใจวายเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนทำสารคดีเขาทวีตคุณประยุทธ์เป็นผู้ร้ายเลยครับ เขาทำแบบนั้นเลยครับซึ่งอันนั้นน่ะ แฟร์ไม่แฟร์ผมไม่เกี่ยวนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนทำแต่ในมุมของคนที่ดูเนี่ยผมรู้สึกว่า เขาทำให้กลุ่มคนที่เป็นแฟนคลับพรรคก้าวไกลกับอนาคตใหม่ดูจริงๆครับ เขาจึงทำออกมาในท่าทีแบบนี้เพราะว่าพรรคก้าวไกลกับพรรคอนาคตใหม่เนี่ยผมว่าเขารู้ตั้งแต่เราเห็นแล้วล่ะเราเห็นท่าทีตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเขารู้ว่าเวลาเขาทำมีเดียแต่ละอย่างเนี่ยเขาสื่อสารกับใครเขาไม่เคยคิดจะไปเอา กลุ่มนู้นน่ะแฟนคลับคุณประยุทธ์ไอ้พวกที่เลือกพลังประชารัฐเนี่ยเอามาเป็นพวกเขาหรอกเขารู้อยู่แล้วว่าพวกนั้นไม่มาอยู่กับเขาหรอก เขาก็ไม่ทำเนื้อหาเพื่อให้พวกนั้นดูเลยครับคือถ้ามันหลุดไปดูในโรงนะหัวใจวายโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแน่นอนครับเขาดูไม่ได้หรอก ดังนั้นบอกไว้หนังไม่ได้กลางหนังมาทางฝั่งพรรคอนาคตใหม่เลยก็คือมาเพื่อ บอกเล่าอุดมการณ์ของพรรคอนาคตใหม่และบอกย้ำให้เราทราบว่านี่คือวัตถุประสงค์ของหนังเลยครับ ย้ำอุดมการณ์ของพรรคอนาคตใหม่ และบอกให้ทุกคนรู้ว่าอุดมการณ์นี้ไม่ได้ผูกติดกับตัวบุคคลหน้าที่ของหนังคือทำอันนี้ครับเพราะพูดเรื่องนี้เยอะมาก ไม่ผูกทั้งธนาธรไม่ผูกทั้งพิธาไม่ผูกใครทั้งสิ้นครับ ตราบใดที่คนรุ่นใหม่ยังมีความหวังเราจะไปด้วยข้างหน้าพร้อมกันครับคุณธนาธรพูดอะไรทำนองเนี้ยตลอดทั้งเรื่องครับ ดังนั้นแล้ว ถึงบอกไงว่า หนังเรื่องเนี้ยมันเฉพาะกลุ่ม มันเรื่องของคนที่เขาอยู่ในกลุ่มนี้เขาดูกัน ส่วนตัวผมรู้สึกว่าไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่กับคนที่ไม่ได้อยู่ในฝั่งเนี่ย แล้วก็พยายามจะไปแดกคนที่คือเขาดูกันก็มันก็ไม่ต้องไปยุ่งเขาถูกไหม <laughs> ส่วนเพื่อไทยส่วนแฟนคลับเพื่อไทยที่เป็นเชียร์คุณทักษิณแล้วกูไม่รู้จะออกตัวเชียร์ยังไงเพราะคุณทักษิณทำตัวแปลกๆนะครับช่วงเนี้ย ดูได้ไหมดูได้เพราะเพื่อไทยไม่ค่อยมีซีนเท่าไหร่ในหนังชุดนี้ครับอาจจะมีนิดหน่อยแต่เป็นซีนที่เป็นคุณสุดารัตน์นำนะครับซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเพื่อไทยปัจจุบันแล้วอาจจะมีหน้าตาคุณภูมิธรรมโผล่มาหน่อยนึงอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็ไม่ได้ส่งให้เกิดอารมณ์อะไรมากมายนะครับกลับมาที่แฟนคลับ พรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกล ผมปักหมุดเอาไว้เมื่อสักครู่ว่าหนังเรื่องเนี่ยมันทำขึ้นมาเพื่อปลุกให้ความรู้สึกที่มันเคยเกิดขึ้นณวันที่พรรคอนาคตใหม่มัน กำลัง popular สุดๆอ่ะหรือณวันที่คุณพิธาชนะวันนั้นอ่ะจำได้ไหมคืนที่เราแชร์ทุกอย่างกันแล้วแบบไอ้ก้าวไกลมันชนะโคตรเยอะเลยนั่นอ่ะวันที่ทุกคนที่เป็นกองเชียร์ของพรรคก้าวไกล happy มากๆอ่ะ เขาอยากจะปลุกความรู้สึกนั้นให้กลับมาด้วยหนังเรื่องนี้ครับตามความรู้สึกผมที่ไปดูหนังเรื่องนี้นะ เพราะว่าผมเองอ่ะออกบอกแล้วบอกตั้งแต่ต้นแล้วผมไม่ได้เชียร์พรรคนี้แบบว่าผมเป็นแฟนคลับพรรคนี้ผมไม่ได้เชียร์แต่ล่าสุดผมเลือกเขา แล้วผมรู้สึกว่า ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลือกตั้งครั้งหน้าก็อาจจะเลือกพรรคนี้อยู่เพราะว่าอะไรเพราะส่วนตัวผมรู้สึกว่า ผมไม่ได้ ซื้อทุกอย่างที่เขาขายมานะครับ ผมไม่ซื้ออีกฝั่งเลยอ่ะผมรู้สึกว่า มึงจะเปลี่ยนให้ดีหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ไอ้ที่เป็นอยู่นี่ไม่ดีแน่ๆดังนั้นเปลี่ยนดีกว่ายอมไปเสี่ยงดีกว่าอยู่กับของที่แม่งไม่ดีแน่ๆในปัจจุบันไอ้ที่อยู่ผมประมาณนี้ ซึ่งผมเองอ่ะ ถึงวันเนี้ยนะณวันที่ไอ้พรรคก้าวไกลกำลังจะโดนยุบเนี่ย ผมไม่ได้เป็นแฟนคลับเขานะผมจะย้ำนะ ผมยังรู้สึกว่า ผมไม่อยากให้เขาทำแล้วเลย ผมรู้สึกว่า มันเหนื่อยเปล่ามัน ไม่มีความหวัง มันทำไปก็ เกรงใจเขาส่วนตัวผมนะครับคือการไปเชียร์ว่าพิธาลุยเลยทำอีกทำอีกเนี่ยคุณธนาธรทำเลยเนี่ยทั้งที่คุณธนาธรก็อยากจะไปวิ่งไปปีนเขาอะไรของแกเนี่ย แล้วแกอายุเท่าผมไหมนะ ผมไปเชียร์อย่างนั้นนะผมเกรงใจเขา ผมรู้สึกว่าเขาทำไอ้นี่ไปอ่ะเสียเวลาส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมอยากจะแคมเปญด้วยซ้ำไปว่า ก้าวไกลไม่ต้องทำต่อละช่างแม่งเหอะให้พวกเนี่ยเขาอยากทำอะไรให้เขาทำไปเถอะ ไม่ไหวอ่ะน่ารำคาญน่าเบื่อแม่งไม่มีความหวังแล้วล่ะประเทศนี้อ่ะเขาอยากจะทำอะไรให้ทำไปเลยแต่พอกลับไปดูหนังเรื่องเนี่ย มันกลับรู้สึก เขาก็เอาได้เต็มที่นะเขาก็ทำได้นะเขาก็ทำได้แหละผมว่านะมันก็ทำให้รู้สึกว่าถ้ามันจะทำอีกสักรอบมันเลือกอีกสักรอบก็ได้วะอย่างเงี้ยผมว่านะแล้วไอ้กลุ่มแฟนคลับเขาเนี่ย โหเขายิ่งลุกโชนครับโอ้ดูหนังเรื่องนี้นะโอ้ฮึกเหิมมากครับดังนั้นสรุปแล้ว ใครที่เชียร์ใครที่อยู่ฝั่งที่พอจะเข้าใจเขาบ้างเนี่ย ดูได้ แต่อาจจะไม่ได้สนุกอะไรมากมายนะครับไปดูย้อนประสบย้อนเหตุการณ์เนี่ยไปดูได้ ใครอยู่ฝั่งตรงข้ามอย่าไปดูเดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวประสาทแดก <laughs> แต่ถ้าถอดออกมาจากเรื่องการเมืองทั้งหมดถอดออกมาจากเรื่องความรู้สึกที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพรรคการเมืองกูไม่ชอบไอ้พรรคเก่าเลยว่าอะไรอย่างเงี้ยเอาพวกนั้นออกไปทั้งหมดนะครับ เอาให้เหลือแต่เรื่องภาพยนตร์สารคดีภาพยนตร์อย่างเดียวเนี่ย ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับพูดอย่างตรงไปตรงมา ผมว่าเขาใช้เวลาในการทำงานเยอะจริงไหมอ่ะจริงแต่มันกลายเป็นการใช้เวลาในการทำงานที่สุดท้ายแล้วไม่ได้ของเท่าไหร่ครับได้ของมาก็ได้ของที่มันธรรมดาไปหน่อย แล้วของที่มันเป็นทีเด็ดอ่ะมันถูกหมัดเด็ดมันถูกปล่อยออกไปหมดละในช่วงระยะเวลาที่เราได้ตามข่าวเหล่านี้ดังนั้นสารคดีตัวนี้ก็เป็นแค่การรวบรวมเหตุการณ์เหมือนเรา ดูสกู๊ปข่าวปลายปีนะครับที่บอกว่าปีนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะเมื่อก่อนจะมีบ่อยนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละสมัยที่มันเป็นทำรายการโทรทัศน์กันไม่ค่อยมีสื่อออนไลน์เนี่ยปลายปีเนี่ยนักข่าวเขาจะหยุดกันเขาก็จะทำสรุปนู่นสรุปนี่กันน่ะเพราะว่าจะได้เป็นสต็อก ในมุมของนักข่าวเป็นเรื่องนั้นแต่ว่าในมุมคนดูสนุกนะครับเราก็ได้มานั่งดูว่าโอ้บางสำนักก็จะทำว่าตลอด12เดือนที่ผ่านมาเกิดอะไรบ้างเขาก็จะไล่แบบรายเดือนเลยมกราคม มีเหตุการณ์อะไรบ้างมีใครฆ่ากันมีอะไรเขาก็จะรีไวซ์ให้เราดูแต่ละโต๊ะก็จะทำของตัวเองอาชญากรรมก็จะทำบันเทิงก็จะทำสรุปเหตุการณ์ ซึ่งดูแล้วมันสนุกไหมกับการสรุปเหตุการณ์ก็สนุกดีแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจไอ้อำนาจศรัทธาอนาคตเป็นประมาณนั้นครับ ก็คือเป็นการรวบรวมประสบการณ์ประมาณนั้น ไม่ได้มี attitude ของคนทำไม่ได้มีการพยายามจะแคะแล้วก็หามุมมองใหม่ๆแล้วก็ไม่ได้ไปเจอของดีของคือผมเห็นใจคนทำสารคดีนะ ผมว่าทำงานในลักษณะนี้มาก่อนนะกับการแบบ ไม่รู้เหี้ยอะไรเลยแล้วก็เดินเข้าไปตามเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายได้ฟุตเทจมากองนึงแล้วก็เราจะเอายังไงกับมันดีอ่ะเราจะเล่าอะไรดีแล้วไม่ได้เหี้ยอะไรมาเลยเนี่ยได้มาเขาก็เอาไปใช้หมดแล้วอ่ะ ผมว่ามันเหนื่อยฮะแต่มันก็ออกมาว่าสุดท้ายเขาต้องเลือกแบบนี้แหละครับกับการทำออกมาสรุปเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ไม่ต้องแนะนำว่าใครควรจะดูใครไม่ควรดูฟังมาตลอดน่าจะรู้ดีว่าใครควรดูใครไม่ควรดูแต่ถ้านับเฉพาะความเป็นภาพยนตร์สารคดีที่ต้องซื้อตั๋วไปดูในโรงหนังนะครับ ถ้าคลิกดูใน YouTube ผมโอเค จะซื้อตั๋วไปดูในโรงหนังแอบน่าเบื่อนิดหน่อย ผมว่าผมให้สัก 5 เต็ม 10 ก็พอครับ